สวัสดีครับนิกเกิ้ลพาทัวร์
สวัสดีค่ะ ใน อี พี ที่สองนี้นะคะ เราจะพูดถึงประวัติความเป็นมาของเส้นทางสายบ้านหมอไปยังบ่อดินขาวกันก่อนค่ะ ในเมื่ออดีตดินขาวเป็นวัตถุดิบที่สำคัญของปูนซีเมนต์ไทย ซึ่งบริษัทปูนซีเมนต์ไทยได้เลือกดินขาวจากตำบลช่องแคนะคะ เหมือนในคลิปที่เราไปช่องแคมาค่ะ และในสมัยนั้นนะคะ จะขนส่งดินขาวจากรถไฟทางช่องแคถึงโรงงานปูนซีเมนต์ที่บางซื่อมีระยะทางถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรค่ะ ทางบริษัทปูนจึงค้นหาแหล่งดินขาวใหม่ที่ใกล้กว่า เพื่อลดต้นทุนในการขนส่ง ต่อมานะคะ ในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ได้ค้นพบบ่อดินขาวใหม่ ในตำบลบ้านหมอจังหวัดสระบุรี และอยู่ไม่ไกลจากทางรถไฟมากนัก และย่นระยะทางขนส่งได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรเลยค่ะ ทางบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจึงหันมาใช้ดินขาวจากบ้านหมอแทนค่ะ และได้สร้างทางรถไฟขึ้นมาใหม่จากบ่อดินขาวไปบ้านหมอ มายังสถานีรถไฟบ้านหมอ โดยทั้งนี้นะคะ บริษัทออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด ปัจจุบันทางรถไฟสายนี้ก็ได้ถูกยกเลิกมานานแล้วค่ะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะเห็นร่องรอยของเส้นทางรถไฟสายนี้อีกหรือเปล่า
เดี๋ยวนิกเกิ้ลจะพาไปทัวร์ตามนิกเกิ้ลมาเลยนะครับ
เรามาเริ่มต้นกันที่ Google Earth นะคะ เริ่มจากการค้นหาสถานีรถไฟบ้านหมอกันก่อน เจอแล้วค่ะ สถานีรถไฟบ้านหมอ เดี๋ยวจะทำแนวทางรถไฟจากสถานีบ้านหมอไปยังบ่อดินขาว เดี๋ยวจะลองวาดเส้นให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ เราทำเส้นปะเหลืองๆให้ดูนี่ เส้นเหลืองๆนี้จะไปถึงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพค่ะ ตามถนนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ซึ่งจะเห็นว่าออกมาจากสถานีรถไฟบ้านหมอไม่ไกลมากนะคะ พอจะเห็นเค้าโครงเส้นทางรถไฟสายเก่าจากสถานีบ้านหมอไปยังบ่อดินขาวแล้วค่ะ ซึ่งทางรถไฟสายเก่าก็จะประมาณแนวเส้นสีเหลืองๆนี่เลยนะคะ และปัจจุบันเส้นทางนี้จะเป็นยังไงนั้น รอรับชมกันเลยค่ะ จากแผนที่เราก็อยู่บนสะพานลอยข้ามทางรถไฟ เอ๊ะ นั่นเสาอะไรคะ รูปร่างแปลกดี
และนี่คือเสาไฟฟ้าโบราณที่สร้างขึ้นในสมัยที่เริ่มบุกเบิกการขุดบ่อดินขาวไปพร้อมๆกับการสร้างทางรถไฟค่ะ โดยเสาไฟฟ้าโบราณนี้นะคะจะวางไปตามแนวที่ขนานกับเส้นทางรถไฟที่เข้าไปขนดินขาวจากบ่อดินขาว ยาวไปตลอดตามเส้นทางไปยังโรงงานปูนซีเมนต์ไทยท่าหลวงเลยค่ะ ที่เหมือนในคลิปที่แล้ว อี พี ที่หนึ่งที่เราพาไปชมเส้นทางสายเก่านะคะ ดูเสาไฟโบราณนี้นะคะ มองเห็นเด่นชัดมากบริเวณหน้าสถานีบ้านหมอ คาดว่าน่าจะสร้างขึ้นประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ถึง พศสองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ก็มีอายุเกือบๆหนึ่งร้อยปีมาแล้วค่ะ น่าอนุรักษ์ไว้มากๆ ดูจากสภาพนะคะ ก็ยังแข็งแรงอยู่เลยค่ะ และคลิปนี้นะคะ เราก็จะมองตามหาเสาไฟฟ้าโบราณแบบนี้เลยค่ะ เพื่อที่จะหาแนวเส้นทางของรถไฟสายเก่าไปยังบ่อดินขาว ตอนนี้เราก็ลงมาอยู่บริเวณทางสี่ด้านเหนือของสถานีนะคะ ซึ่งยังคงมองเห็นแนวของเสาไฟโบราณได้อย่างชัดเจนค่ะ นี่ก็เป็นบ้านพักเก่าของพขร พลร และพหลในอดีตนะคะ จากแนวเสาไฟโบราณเมื่อตะกี้นี้นะคะ คาดเดาว่าเส้นทางรถไฟสายเก่าที่ออกมาจากสถานีบ้านหมอ ก็คือถนนลาดยางที่เห็นตรงนี้เลยค่ะ ด้านนี้ก็คือทางไปบ่อดินขาวนะคะ เดี๋ยวเราจะตามรอยกันต่อ เอ๊ะ เสียงหวีดรถไฟน่าจะเป็นเสียงรถแดวู ใช่จริงๆด้วยค่ะ ขบวนเจ็ด กรุงเทพเชียงใหม่มาพอดีเลย ไปตามรอยกันต่อเลยค่ะ ดูซิจะเจอเสาไฟฟ้าโบราณ และทางรถไฟบ้างหรือเปล่า เห็นแวบๆ เจอแล้วค่ะ อีกหนึ่งต้นมาหลบอยู่ตรงนี้นี่เอง หลังต้นมะขามเทศ เดี๋ยวจะพามาดูใกล้ๆกันนะคะ ซึ่งลักษณะของเสานะคะ ก็จะก่อด้วยอิฐแดง มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ แปดสิบ เซนติเมตร มีลักษณะเหมือนถูกบูรณะขึ้นมาใหม่ค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ดูจากรูปนะคะ ยังมีบันไดให้ปีนขึ้นไปอยู่เลยค่ะ สมบูรณ์มากต้นนี้ เสาไฟฟ้าโบราณต้นนี้ก็อยู่ติดกับสะพานอดิเรกสารค่ะ ทางรถไฟก็น่าจะผ่านสะพานนี้ไปได้นะคะ ไปกันต่อดีกว่าค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะเป็นทางรถไฟสายเก่าค่ะเป็นเส้นเดียวกับที่เราดูใน Google Earth เมื่อสักครู่ค่ะ ซ้ายมือค่ะเจออีกต้นหนึ่งแล้วเสาไฟฟ้าโบราณ ถนนเส้นนี้ก็จะมีชาวบ้านมาสร้างบ้านเต็มตลอดสองข้างทางเลยนะคะ แนวทางรถไฟที่อยู่สูงกว่าซึ่งมองได้เห็นชัดเจนมากค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะไม่ได้ถูกทับถมด้วยถนนปูนหรือถนนลาดยางเลยสันนิษฐานว่ายังเป็นที่ของโรงปูนซีเมนต์ไทยอยู่ เทศบาลหรืออบต.ก็เลยไม่กล้าเข้ามาสร้างถนนให้นะคะ เจออีกต้นแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวขอจอดรถบริเวณตรงนี้ก่อนนะคะ เห็นเสาไฟฟ้าต้นนี้ไหมคะ ยังคงใช้งานได้อยู่ มีสายไฟฟ้าเต็มเลยค่ะ จากที่ไปสอบถามมานะคะ ทางรถไฟได้ถูกปกคลุมและปูทับด้วยอิฐตัวหนอนค่ะ เพื่อเป็นถนน และเป็นเส้นทางที่สัญจรไปมาค่ะ รางรถไฟเก่าก็ยังถูกฝังอยู่ใต้ถนนนี้เป็นบางช่วงนะคะ เป็นแนวยาวตลอดถนนเส้นนี้เหมือนกับที่เราจำลองไว้ค่ะ ใน Google Earth ตามไปดูต้นคลิปเลยนะคะ ใกล้ๆนี้ก็จะมีอีกต้นหนึ่งนะคะ สูงเด่นชัดให้เราตามรอยได้ง่ายและสะดวกมากๆค่ะ โบราณต้นนี้หรือเปล่านะ หรือว่าจะเป็นเสาต้นนี้นะ เพื่อนๆลองค้นหาพิกัดนี้ใน Google Map กันนะคะ จะเจอไฮไลท์ที่เราตามหากันค่ะ ที่ตรงบริเวณนี้นะคะ มีหลักฐานเส้นทางรถไฟสายเก่าไปบ่อดินขาวที่ชัดเจนมากที่สุด ก็คือสะพานดำของทางรถไฟ และเป็นไฮไลท์ของเราเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่าค่ะ
ตรงนี้นะคะก็เป็นสะพานดำเก่านะคะ จะเห็นได้ว่ามีโครงสร้างของทางรถไฟอยู่เลยค่ะ ปัจจุบันก็เป็นที่สัญจรไปมาเป็นถนนค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะมีรถผ่านแล้วนะคะ ลองดูเป็นที่สัญจรไปมาค่ะ
พอเราข้ามมาถึงฝั่งนี้ก็ยังมีเสาไฟฟ้าโบราณอีกหนึ่งต้นนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูตามมาเลยค่ะ ต้นไม้เยอะดูรกมากค่ะ อาจจะมองไม่ค่อยชัด เห็นไหมคะ ไกลๆนู่น เข้าไปด้านในกันต่อดีกว่าค่ะ ถนนฝั่งนี้ก็จะเทปูนทับทางรถไฟไปหมดแล้ว อาจจะเป็นเพราะถนนฝั่งนี้มีการปรับปรุงถนน เพื่อเข้าไปยังอนามัยหรือชุมชนริมทะเลสาบค่ะ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวของอบต.ขีดขิน เดี๋ยวในตอนท้ายคลิปเราจะพาไปชมกันนะคะ ทางรถไฟก็ตรงไปทางนี้นะคะ ซึ่งด้านหน้าเป็นทางตัน ไปต่อไม่ได้แล้วค่ะ คงต้องอ้อมไปอีกทาง แนวทางรถไฟทางเก่าเมื่อตะกี้นี้นะคะ ต้องข้ามคลองนี้ไปค่ะ จากการสอบถามมาเส้นทางรถไฟสายเก่าก็จะผ่านเข้าไปในศูนย์อนามัยที่สี่ค่ะ ซึ่งด้านในของศูนย์อนามัยก็ยังมีหลักฐานอีกหนึ่งชิ้น ก็คือเสาไฟฟ้าโบราณ แม่เจ้าถิ่นไม่ค่อยต้อนรับสักเท่าไหร่นะคะ และนี่ค่ะ คือหลักฐานชิ้นสุดท้ายที่เราหาเจอ เสาไฟฟ้าโบราณ ด้านในก็ไม่แน่ใจว่าเหลืออีกหรือเปล่านะคะ ซึ่งเราขอเข้ามาได้แค่ตรงนี้ เพราะวันนี้เป็นวันหยุดไม่มีใครดูแลค่ะ ทางด้านซ้ายมือก็เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่นะคะ ซึ่งกระถางต้นไม้ก็ยังมีสัญลักษณ์ของ เอส ซี จี สนับสนุนอยู่ค่ะ
ด้านหลังนิเกิลเป็นทะเลสาบบ้านหมอนะครับ
ในเมื่ออดีตทะเลสาบแห่งนี้ก็เป็นแหล่งบ่อดินขาวที่ทางบริษัทปูนซีเมนต์ไทยได้ขุดเอาดินขาวขึ้นมาและขนส่งโดยรถไฟเพื่อนำไปเผาที่โรงงานปูนซีเมนต์ท่าหลวงต่อไปนะคะ โดยเมืองโบราณขีดขินนะคะจะอยู่ใกล้ๆกับทะเลสาบบ้านหมอและมีอายุตั้งแต่สมัยธราวดีลพบุรีและสืบจนมาถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาตามลำดับค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะและที่ที่เราจะไปนะคะคือท้องฟ้าจำลองซึ่งอยู่กลางบ่อดินขาวเลยค่ะ และนี่ค่ะก็ถึงจุดหมายต่อไปของเรานะคะคือ ศูนย์ดาราศาสตร์ท้องฟ้าจำลอง ดูสิคะถึงจะผ่านมานานมากแล้วแต่ก็ยังมีร่องรอยการขุดดินขาวให้เห็นอยู่บ้าง
ด้านหลังนี้ก็จะเป็นบ่อดินขาวนะครับ นู่น
ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ ลมเย็นมากๆเลยบ่อดินขาวนี่นะคะขุดกันเป็นบริเวณกว้างมากๆตรงที่เรายืนกันเป็นเกาะกลางทะเลสาบเลยค่ะซึ่งเหมาะแก่การเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับเด็กๆเลย คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ทางเราต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ